สวัสดีครับผมก็ผมครับ kaling วันนี้เราจะมารีวิวตามใจกูอีกแล้วนะครับทุกคนโอ้โห คือช่วงนี้รีวิวเยอะมากนะครับหลังจากการอัปเดตนะคือตัวเข้ามาเยอะมากนะแล้วเป็นตัวน่าสนใจเยอะจริงๆนะครับวันนี้เรามารีวิวในแพ็คทองกันก่อนเลยดีกว่าครับว่า สามารถ จะใช้งานได้จริงหรือเปล่าเพื่อนๆคุ้มกับการซื้อหรือเปล่านะสำหรับนักเตะที่ชื่อว่า David Villa นะครับตัวนี้เคยอยู่บาซ่ามาก่อนนะแต่ร่างนี้ไม่ได้ full บาซ่านะแต่สามารถ full ทีมชาติสเปนได้นะสามารถเข้ามาซื้อได้นะครับในร้านค้าทองของเราแบบปกติได้เลยนะครับแต่อาจจะไม่เห็นแพ็คนะเพราะว่าผมซื้อไปแล้วนะเพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าอยากจะมาซื้อนะก็สามารถมาซื้อได้นะในราคาแค่75 บาทเท่านั้นนะเงินไทยนะเป็นไม่ใช่ทองนะแล้วก็ได้100ทองไปด้วยแล้วก็มีนักเตะแถมมาด้วยอีกประมาณ2คนมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ 2-3 คนนะ มีใครบ้างวะถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นทางด้านนี่เลย รูเบนดิอาร์ตนะครับร่างนี้นะครับแล้วก็เป็นทางด้านโอลิสวัตกินนะครับแล้วก็ทางด้านนี่เลย นะครับเนี่ย3คนนี้นะในแพ็คของ David Villa นะสามารถไปซื้อมาใช้งานได้นะครับในราคาแค่75 บาทแล้วสามารถบวก boost ได้ด้วยนะครับสำหรับตัวนี้สามารถไปเพิ่ม boost นะแต่ผมว่าซื้อมารีวิวเฉยๆนะใช้งานจริงถามว่าได้ใช้งานจริงไหมน่าจะไม่ค่อยได้ใช้งานจริงนะครับ full ทีมชาติสเปนก็ผมมีตอเลสอยู่แล้วนะน่าจะใช้ตอเลสมากกว่าที่จะใช้ David Villa นะครับอ่ะ มาดูแนวทางการอัพกันก่อนเลยครับ David Villa ร่างนี้ผมใช้แนวทางการอัพประมาณนี้นะครับ10 0 5 11 8 3นะครับผมนี่ค่าพลังที่ แนวทางการอัพจะอัพประมาณนี้นะครับ มาที่ boost กันก่อนเลยก่อนที่จะกลับออกจาก boost นะ boost นะครับจะได้มาเป็น boost shooting นะ boost ที่สามารถบวกเพิ่มเติมให้ไป David Villa นะส่วนตัวผมก็ว่าใส่ shooting เพิ่มเข้าไปก็ได้นะจะได้จบสกอร์ดีมากขึ้นแล้วก็ได้พวก เขาเรียกว่าอะไรวะ boost พวก kicking power เพิ่มมากขึ้นนะจะได้แบบส่องไกลได้ดีมากขึ้นนะสำหรับ David Villa อ่ะ มาดูค่าพลังด้านในกันต่างๆกันก่อนเลยครับ David Villa ร่างนี้นะครับจะมีส่วนสูงที่174เซนติเมตรอายุ33นะร่างนี้ถือว่าร่างแก่แล้วนะถนัดเท้าขวาน้ำหนัก68นะครับ เล่นให้กับสโมสร NYC อันนี้ผมไม่รู้นะว่าสโมสรไหนในลีกอะไรวะเนี่ยยังไม่รู้เลย น่าจะลีก เขาเรียกว่าอะไรของอเมริกาปะที่ messi อยู่ปะอันเดียวกันไหมไม่รู้นะ แต่ว่าร่างนี้ส่วนใหญ่คนก็น่าจะซื้อมาใช้งานในการ full ทีมชาติสเปนแล้วกันนะครับผมโอเค ร่างนี้จะมาในสไตล์ dummy runner นะครับก็คือ เป็นกองหน้าที่แบบว่าคอยดึงตัวประกบหรือว่าอะไรประมาณนี้นะ เพื่อนๆคนไหนอาจจะเล่นไม่ค่อยเข้ามือนะสำหรับกองหน้าตัวนี้นะ แต่ผมมารีวิวให้ดูก่อนแล้วกันว่าโหดขนาดไหนนะ จะร่างนี้จะเล่นได้ในตำแหน่งหน้าเป้าหน้าต่ำแล้วก็ปีกซ้ายนะตำแหน่งที่แนะนำจะเป็นตำแหน่งหน้าเป้าไม่ก็หน้าต่ำก็ได้นะครับผม overall ก่อน boost 96 ครับ boost แล้ว 101 นะครับไม่รู้ว่าตันสูงสุดน่าจะได้ประมาณ 102 ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะแต่อันนี้เน้นไส้ในนะครับผมแล้วก็ยังไม่ได้ boost ด้วยนะไม่ได้ boost บวก1อีกอันหนึ่งนะครับผม ก็มีค่าพลังเกมรุก 96 ครับ ถือว่าหาช่องได้ดีครับ ball control 90 ครับ dribbling 81 การไปกับบอล 81 นะ ถือว่าแจ่มอยู่นะ ส่งสั้น 72 ครับ ส่งยาว 65 นะ จบสกอร์ 95 เลยนะ ถือว่ายิงคมใช้ได้เลยครับ heading 75 ครับ ลูกตั้งเตะ 88 ครับ ลูกโค้ง 90 ถือว่าแจ่มครับ speed อาจจะได้มาน้อยนะครับ 84 นะ speed ต้น 82 kicking power 90 ครับ jump 80 ครับ ความแข็งแกร่ง 72 balance 85 stamina 83 ใช้ 2 เท้า medium นะ ก็จะได้ใช้ 2 เท้าแต่เท้าที่ตัวเองถนัดก็คือเท้าขวานะ ในการจบสกอร์มากกว่านะ boost ก็อย่างที่บอกไปนะครับ สามารถไปเพิ่มได้นะ สกิลที่ได้มาของ David Villa ร่างนี้นะ จะมีสกิลสับขาหลอกครับ double touch ครับ mark side turn ครับ cut inside and turn ครับ sole control ครับ long range curler สกิลยิงลูกชิปครับ สกิลตอกส้นครับ first time shot แล้วก็สกิล ยิงจุดโทษนะ สกิลที่ผมว่าควรใส่เพิ่มเติมน่าจะเป็น long range shooting นะครับ แล้วก็ใส่ สกิลที่ตัวเองถนัดไปได้เลยนะ แล้วก็ใส่ fighting spirit เสริมเข้าไปด้วยก็ได้นะ หรือใครเป็นตัวสำรองก็ใส่ super sub นะครับ แล้วก็ใส่ one touch pass เพิ่มมาก็ได้นะ เอาไว้ชิ่งกับเพื่อนง่ายๆนะครับสำหรับ David Villa ร่างนี้นะครับผม โอเคทุกคน เราไปส่องฟอร์มกันเลยดีกว่าครับว่า David Villa ร่างนี้จะโหดขนาดไหนนะครับ ไปชมกันเลยครับผม มาเริ่มการรีวิว David Villa ครับช็อตแรกมาซัดไกลเรียบร้อย ใส่สกอร์ไปเลยครับ โคตรแจ่มครับตัวนี้บอกเลยว่าราคาแค่ 75 บาทได้ขนาดนี้ดูความคล่องครับ double touch หนีมาครับแล้วก็ซัดครับลูกนี้ เท้าซ้ายอาจจะแบบว่าไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าได้ส่องขวาผมบอกเลยว่าลุ้นสกอร์ได้ตลอดครับดูนี่ครับ คล่องครับแล้วก็ซัดครับลูกนี้โอ้โหดูใส่สกอร์เลยครับทุกคนโคตรแจ่มครับบอกเลย David Villa ร่างนี้ เหมาะมากครับสำหรับใครที่งบน้อยทุนน้อยครับนี่ดูไปครับนี่ครับเอียงมาซัดครับ ใส่สกอร์รัวๆครับแล้วดูวิ่งมาโอ้โหแล้วภาคใหม่ครับการวิ่งมาท่าดีใจแบบนี้โคตรเท่ครับโดยนักเตะ David Villa แบบนี้ครับดูโอ้โห ชิงกับเพื่อนครับดูว่ายอก double touch ครับนี่ดูดึงหลอกดึงจังหวะแล้วซัดลูกนี้ติดเซฟเสียดายมากครับถ้าไม่ติดเซฟนี่คือโคตรเท่เลยครับทุกคนดูหลุดมา โอ้โหความเร็วครับมีอยู่ครับถือว่าไม่ได้เร็วมากครับแต่ว่าสามารถจบสกอร์ได้ครับโอ้โห ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับผมนะในราคาแค่75 บาทนะครับ นี่ครับไปแล้วครับมาวิทวิยาครับนี่ครับครึ่งครึ่งครับ double touch หนีมาครับคิมินแจไม่เข้าสักทีขอส่องไกลลูกนี้อุ้ยเสียดายครับฉลับติดบล็อกครับโอ้โหดูครับมีการหาช่องการหาพื้นที่ครับซัดไกลส่องไกลครับโอ้โห เรียบร้อยครับใส่ไกลไปลูกนี้ถือว่าแจ่มมากๆครับเพื่อนแย่งบอลมาได้ครับจ่ายมาที่เดอะไวยอร์กเดอะไวยอร์กจ่ายมาจังหวะเดียว David Villa ของง้างซัดลูกนี้บอลมันใส่สายครับนอยเออร์รับไม่ได้ครับด้วยความแรงมันที่มาแรงด้วยครับ แล้วลูกนี้ครับขออนุญาตส่องไกลลูกนี้โอ้โหอย่างกับไฟครับ ยิงอย่างกับไฟครับ David Villa โอ้โห แรงเกิน แล้วลูกนี้ครับ messi ได้มาจ่ายเข้ามาด้านในครับ David Villa ดึงตัวประกบมาครับ double touch หนึ่งจังหวะแล้วก็ซัดไกลลูกนี้เรียบร้อยเหมือนกันครับ โอ้โห คือไม่ต้องเข้าไปใกล้ครับตัวนี้บอกเลยว่าส่องไกลก็มีลุ้นครับชี้ครับแท็กกับ messi เลยครับผมบอกเลยว่าขอบคุณมาก messi บอกและจ่ายมาเดี๋ยวไว้ยอครับนี่ครับแตะมาแล้วก็จิ้มเบาๆอย่างนี้ครับผู้รักษาประตูถึงกับขั้นยืนงงเลยนะเจอ David Villa ลูกนี้ไป นิ่งเลยครับโห ดูครับ David Villa โอ้โหเรียบร้อยครับเสียบเสาเข้าไปเลยครับ อย่างเวอร์ครับบอกเลยไม่ต้องดีใจมากเพื่อนเป็นเรื่องธรรมดาที่กูทำได้ David Villa บอกกูแม่งสุดคมสุดคมนี่ครับไว้ยอครับงัดมาวิยาโขกลูกนี้โอ้โหเสียดายครับบอลมันออกไปได้ไงครับในดูลูกนี้ครับ double touch แล้วก็ซัดครับให้ผู้รักษาประตูกองหลังเสียจังหวะก่อนที่จะซัดเข้าไปอย่างนี้เลยครับ คนดูครับรับบอลมาครับ รับมาครับแล้วก็ double touch ครับเพิ่มมุมให้ตัวเองได้ซัดไกลครับดูซัดเข้าไปอย่างนี้เลยครับ ประมาณนี้เลยครับสำหรับ David Villa ร่างราคาแค่75 บาทเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันดีกว่าว่าประมาณนี้ผมจะให้ประมาณไหนครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ David Villa อุ้ยผมว่าเก่งใช้ได้เลยครับสำหรับร่างนี้คือลงไปทั้งหมด 5 เกมซัดไป 12 ประตู แล้วก็แอสซิสต์อีกหนึ่งคือเป็นตัวหนึ่งที่หาช่องได้ดีมากๆครับจบสกอร์โอเคนะย้ำว่าเท้าขวานี่จะแจ่มมากๆนะแต่เท้าซ้ายก็ลุ้นหน่อยนะครับอาจจะมีจังหวะเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะแต่เท้าขวานี่คือหวังผลได้ตลอดเลยครับสำหรับชายคนนี้ที่ชื่อ David Villa ผมขอตัดเกรดแล้วกันส่วนตัวผมว่ายังมีข้อเสียยังด้านเรื่องช้านะครับความคล่องตัวแล้วก็ลูกกลางอากาศนะผมขอให้อยู่ที่ประมาณ8เต็ม10แล้วกันนะครับอาจจะแบบ ที่ให้8เนี่ยเพราะความคุ้มค่านะครับเพราะว่าเราได้ทางด้านในแพ็คนะถ้าแบบรีวิวโดยรวมในแพ็คมันก็จะคุ้มหน่อยนะครับเพราะว่าได้ทางด้านรูเบนดีอาร์มาด้วยนะกองหลังตัวนี้ก็ค่าพลังชั้นยอดเหมือนกันนะครับผมแต่ถ้ารีวิวแบบ David Villa ตัวเดียวเองก็ส่วนตัวผมว่าซื้อมาสะสมได้นะแต่ถ้าเอาไปยืนตัวจริงแบบขนาดนั้นก็คงจะยากหน่อยนะครับแต่ถ้าแบบว่าเป็นคนงบน้อยเหรอก็สามารถใช้งานได้อยู่แล้วกันสำหรับใครที่งบน้อยแล้วกันนะครับผมแต่ถ้าใครที่เป็นสายแบบว่าสะสมก็ผมว่าไม่ควรพลาดนะแต่ถ้าใครแบบว่า สายฟรีจริงๆไม่อยากเติมเลยก็คงจะไม่ได้ร่างนี้ไปนะแต่ถ้าแบบว่าพี่แค่75 บาทเองมันคุ้มไหมสำหรับผมมันคุ้มค่าอยู่นะสำหรับ David Villa ร่างนี้ก็ถือว่าแจ่มใช้ได้ครับสำหรับผมก็โอเคในระดับหนึ่งเลยละกันก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับการรีวิว David Villa นะใครที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับถ้าอยากให้รีวิวตัวอื่นตัวไหนก็คอมเมนต์มานะถ้าผมมีผมก็จะไป รีวิวมาให้หรือว่า เขาเรียกว่าอะไรวะ พยายามหารีวิวมาให้นะ ถ้าไม่มีก็สามารถส่งมาให้รีวิวกันได้นะครับ ฝากติดตามกันช่องทางการติดตามกันทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram นะครับ แล้วก็ TikTok นะครับ ฝากเข้าไปกด Follow กดติดตามกันด้วยนะครับ พุ่งทะยานสู่ 10,000 sub ใน YouTube เรานะครับ ช่วยกันกดติดตามหน่อยนะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะสำหรับการรีวิว David Villa กองหน้าของทีมชาติสเปนนะครับผม ก็ประมาณนี้คำพูดคำจาใดไม่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ